ไม่ใช่อะข้างหน้าผมไม่เลอะผมก็เก่งเอาเก่งไปเลย
โอ้ล้างมือก่อนด้วย
ข้างหลังอ่ะเด็ด
ใช้ศอกกับเขา
ล้างมือก่อนก่อนไม่มี
ใช้ศอกกับเขา
อ่ะต่อเลยต่อเลยต่อเลย
ใช้ศอกกับเขา
ต่อเลยต่อเลย
พี่อ่ะพี่อ่ะพี่มาเลยมาเลย
ชุดยังไม่เลอะเลย
ใช้ศอกกับเขา
เราจะออกไงเนี่ย
ถึง
โอ้โหทำไมพี่ไม่เปลี่ยนกันเลยวะ
ฮะ
นี่ใช้ศอกใช้ศอก
ใช้ศอกไง
นี่ก็นี่ก็ศอกก็ได้แต่ผมอยู่ตรงน้ำไง
มันตัวใหญ่ไงมันตัวใหญ่ไง
เมื่อยแล้ว
เอาเอาเสื้อติดเสื้อติดเสื้อติด
ตามลงครับตามลง ติดแล้วตามลงหน่อย
ตามอีกตามอีก
พี่เมียวเขารอพี่คนเดียวเนี่ย
ไอ้ลูก ตามตามเลยเกาะเกาะขาเก่งๆ
อ้าวหลุดยัง
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
ยังไม่
ไม่อีก
อีกนิดเดียวครับอีกนิดเดียวช่วยดึงเพื่อนหน่อยให้เลยให้เลยมาก่อน
แกแกแกที่ที่อื่นไว้
อีกหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อย
พี่ลงตามอีกพี่เกี่ยวแล้วเกี่ยวแล้วพี่ตามอีกพี่ลงตามอีกตามอีก
เอามือมือรับมือเพื่อนหน่อย
ตามหลัง
รับมือเพื่อนหน่อยเอามือเพื่อนขึ้นมา
เฮ้ยเฮ้ยที่เหรอที่เหรอที่เหรอแก้แก้เอาให้ต่ำเอาให้ต่ำ
ตรงไหนต้องหาถุงพลาสติกแจกแล้วมั้งนะ
นิดเดียวอีกนิดเดียว
โอ้ยน่าสงสารจังเลยใครรังแกสีผมวะเนี่ย
นิดเดียวนิดเดียว อย่าเพิ่งลุกระวัง
มาคานออกมาคานออกมา
ขาอีกหน่อยอ่าอ่าลุกลุก
ดังดัง
เออ
เฮ้ยดัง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 
เออ
ไม่หอยพันไม่เลยเลยอะ
มาเลยหมี
ใครไม่เปื้อนโดน
ดัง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 
เฮ้ยของผ่านด่านนี้มาแล้วจะยี่มือมันเลย
เด้เด้เด้